ร้านเปิดแล้วจ้าร้านเปิดแล้วร้านเปิดแล้วจ้า
นั่นอะไรอ่ะ เฮ้ยห้ามเอาเข้าปาก มัมมัมเล่นๆพอไม่ต้องเอาเข้าปากจริง อ่ะเอาไอติมเก็บที่ด้วยนะ เอาไอติมมาเก็บที่ก่อน ไปไหน
ติมช็อกโกแลต1ชิ้นครับ
ได้
โอ้ มันละลายหมดแล้วเหรอ ไอติมละลายหมดแล้วเหรอ นี่เชฟฉลามครับ ขอซื้อขนมหน่อยครับ
ได้
ได้เหรอ
คุณแม่ก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักเจตาลีกา
นี่อะไรครับ ทำอาหารใช่ไหม อ๋อ ทำอาหาร อันนี้เป็นแบบเปิดเป็นร้านกาแฟเลย เป็นร้านอาหารแล้วก็มีขนมเต็มไปหมดเลยครับ โอ้ มีขนมเต็มไปหมดเลย เชฟฉลามครับ ขอซื้อขนมหน่อยครับ
ได้
ได้เหรอ ขอขนมเค้กชิ้นหนึ่งครับ นี่เหรอ อร่อยไหม
เลย
ลอยงำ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 
จิม
ครับ อันนี้อะไร เชฟฉลามครับ ขอไอติมชิ้นหนึ่งครับ มีไอติมไหม ไอติม อ๋อโต๊ะมาด้วยเหรอ ไอติมอยู่ไหน ขอไอติม1ชิ้นครับ ขอไอติมช็อกโกแลต1ชิ้น
กา
นี่ไง อยู่นี่ครับ ไอติมช็อกโกแลต1ชิ้นครับ
ได้
โอ้ มันละลายหมดแล้วเหรอ ไอติมละลายหมดแล้วเหรอ นี่เอาไม้มาเสียบเลย ไม้เสียบไอติม นี่ไม้ เสียบไอติมตรงนี้ ปุ๊บ นี่ไง เป็นไอติม1ชิ้น โอ้โห น่ากินมากๆ ใครกัดไว้แล้วเนี่ย ใครกัดไอติมไปแล้ว
อ้ำ
อ้ำอร่อยไหม
น้ำ
อร่อยไหมครับ เย็นไหมอ่ะขายไอติมนะ งำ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 ไอติมของฉลามครับ น่ากินมากๆเลยนะ อันนั้นคือชงเอาไว้ชงกาแฟครับ ครับ
แม่
ครับ
แม่ แม่
เชฟฉลาม ฉลามครับ ขอกาแฟแก้วหนึ่ง ชงแล้วเหรอ ชงเสร็จแล้วเหรอ ขอกาแฟแก้วหนึ่งครับ เชฟหลามครับ อันนั้นคืออะไรลูก อ๋อ เป็นที่เก็บอาหารเหรอ เอาบาร์บีคิว อ๋อ เตาบาร์บีคิว ฉลามครับ แม่ขอข้าวโพดชิ้นหนึ่ง ข้าวโพดอยู่ไหน มีข้าวโพดไหม สีเหลืองมันเป็นข้าวโพดลูก
สีน้ำตาลนี่ไง ใช่แล้ว
อ้ำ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 
พี่ถือ
ขอไอศครีมรสมะนาวหน่อยครับ
พ่อตะกี้อยากเอาไอติมก็กดแบบนี้
อ๋อ พ่อค้าขอไอศครีมรสมะนาวหน่อยครับ
แค่
ปื๊ด สีเขียวใช่แล้ว อ๋อกดแบบนั้นนะใส่สีน้ำตาลนี่ไง ใช่แล้ว ขอบคุณมากครับ งำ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  คุณลูกค้าครับเอารับไอติมไหมครับ งาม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 เลยโอ้อยากกินไอติมแท่งเหรอ งาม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 เอออร่อยไหมครับ อร่อย มีอะไรขายมั้งครับเนี่ย โอ้นั่นสอดไส้เหรอนี่ไอติมยักษ์คู่นี่นะนี่ เขาเป็นแท่งคู่แบบนี้ ปึ๊บ อ้าวมันไม่ติดแล้ว <laughs> ยักษ์คู่มันไม่ติดกันแล้ว มันติดกันไหม เอาร้านเปิดแล้วครับ คุณลูกค้าไปซื้อผลไม้หน่อยครับพ่อค้าเขาเปิดร้านแล้วนะ <laughs> คุณลูกค้าก็ขายไอติมเหรอขอบคุณครับ โอ้ไอติมรสบลูเบอร์รี่เลยนะยำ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 ว้าว นั่นอะไรอ่ะเฮ้ยห้ามเอาเข้าปาก มัมมัมเล่นๆพอไม่ต้องเอาเข้าปากจริง อ่ะ แย่งกันละ
อยากกินจริงๆ
นั่นมันคืออะไรครับ ฮะ
รับเปิดแล้วจ้ารับเปิดแล้วรับเปิดแล้วจ้า
เอาอะไรลูกเอาอะไรครับ นี่เปิดฝั่งนี้ดิ ปิดอันนี้แล้วมาเปิดอันนี้นี่จะเอาลูกไหน ไอติมโคนนี่ไง กินได้เลยครับรสช็อกโกแลต เอาไอติมเก็บที่ด้วยนะเอาไอติมมาเก็บที่ก่อน ไปไหน
ช่วยกดติดตามช่องฉลามวาฬด้วยนะครับ
คุณแม่ก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักเกตาลีกา